ไฮโซลูกนัทเกิดเรื่องขนาดนี้จะยังไงต่อก็ต้องเป็นเรื่องใหญ่ฮะถ้าตาบอดนะเรื่องใหญ่ผมบอกแค่นี้ นะไฮโซลูกนัทเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยถ้าตาเขาบอด แล้วถ้าเกิดจากการกระทำของตำรวจโอ้โหได้เรื่องใหญ่ครับดังไปทั่วโลกครับ อืมนะครับมีคำถามอะไรบ้างครับ เรื่องต่อมามีคนถามเกี่ยวกับเรื่องลูกนัทตาบอดจริงหรือไม่จะฟ้องได้ไหมนะครับเอาเรื่องก่อนเรื่องแรกก่อน นะครับเราพูดกันในแง่กฎหมายหนึ่งตาบอดจริงหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ชัดเจนนะ หมอยังไม่ได้ออกมา ยืนยันว่าตาบอดถาวรนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรักษา นะครับเพราะนั้นก็ยังไม่ไม่มั่นใจว่าบอดหรือไม่นะ นะครับก็ยังไม่ยุตินะครับแต่ก็มีเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงตาบอด นะครับนะก็ถ้าตาบอดก็ถือว่าทุพพลภาพก็ถือว่า บาดเจ็บสาหัส ขั้นตอนที่สองคำถามต่อมาว่าใครทำให้ตาเขาบอดใครเป็นคนยิง นะแก๊สน้ำตาหรือไม่ นะบางคนบอกโดนหนังสติ๊กบางคนบอกแก๊สน้ำตาเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันเกิดจากการยิงของตำรวจ คอฝอหรือไม่ นะครับก็ต้องไปสู้กันต่อไป นะแต่หลายๆคนก็มองว่ามันเกิดจากตำรวจ บางคนก็บอกว่าหนังสติ๊กลูกแก้วก็สู้กันต่อไป นะใครเป็นคนยิงไปยัง ตาของ นะ ลูกนัทนะคนนั้นก็ต้องรับผิด นะอาจจะเป็นเจพยายามฆ่าทำร้ายร่างกายทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัส นะครับหรือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ก็แล้วแต่ ข้อเท็จจริง นะถ้าเจตนาทำร้ายนะนะก็โทษอย่างหนึ่งก็จำคุกไม่เกินสิบปีเจตนาฆ่าก็ นะก็สองในสาม นะครับสองในสามก็อาจจะตลอดชีวิตหรือ เอ่อต่ำกว่าเจ็ดปีนะครับก็ก็ว่ากันไปนะอาจจะสิบปีถึงตลอดชีวิตอะไรก็ว่ากันไปนะ แต่ถ้าเอ่อเอ่อ แต่ถ้าประมาท นะโทษก็เบากันไปก็ต้องดูนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมาย นะแล้วก็ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนสั่งการ นะคนยิงคนสั่งการก็ต้องรับผิดคนยิงก็ต้องรับผิดนะในฐานะผู้ลงมือกระทำความผิดนี่ภาษากฎหมายส่วนคนที่ร่วมกระทำความผิด อาจจะเป็นตัวการร่วม นะอันนี้ก็เรียกว่าตัวการร่วมตามประมวลกฎหมายอาญามาตราแปดสิบสามนะครับอันนี้ให้ความรู้ทางกฎหมายนะคือเราไม่ได้ยิง แต่เราไปร่วมในการปราบจลาจลนะเพื่อนเรายิงเราก็ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะมาด้วยกันไปด้วยกันเรียกว่าตัวการร่วม นะสมคบคิดกันมาแล้วเสร็จแล้วก็เพื่อนเรายิง นะครับนะเราไม่ได้ยิงเราอยู่ด้วยเราก็ถือเป็นตัวการร่วมมาตราแปดสิบสาม นะเพื่อนยิงเราต้องรับผลกรรมด้วย ต้องรับในผลของการกระทำของเพื่อนเรานะครับเรียกว่าตัวการร่วมนะฮะ นะฮะเหมือนกับคุณป้าอะไรเป้าเป้าอะไรป้าเป้า ป้าเป้าไม่มีอาวุธแต่คนที่ไปชุมนุมกับป้าเป้ามีอาวุธป้าเป้าก็โดนไปข้อหาร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานโดยมีอาวุธอะไรทำนองนี้ นะครับนะบางคนก็เรียกว่าเหมาเข่งก็แล้วแต่ นะเหมาเข่งก็หมายถึงว่าเขาไม่ได้ร่วมกันกระทำความผิดไม่ใช่ตัวการร่วมแต่พนักงานสอบสวนไปเหมาเข่ง นะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของผู้ต้องหานั้นมันเป็นไปได้หมดนะ จะเหมาเข่งก็ได้อะไรก็ได้แล้วแต่ ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้จะโกหกตอแหลอะไรก็ได้ นะครับนะเออนะอย่างคดีบ้านกกอกผู้ต้องหาบอกว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอันนี้ก็มันก็เรื่องของเขา ก็เป็นหน้าที่ตำรวจจะต้องหาพยานหลักฐานมายืนยันว่าเขาเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ตายนี่ยกตัวอย่าง หรือคดีทอยทอยก็เป็นหน้าที่ของตำรวจต้องไปหาหลักฐานมาว่าทอยทอยเจตนาฆ่าน้องพิมพ์ ผู้ใดกล่าวหาผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นมีหน้าที่นำสืบ นะนะนะครับกฎหมายอาญานะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วรรคแรก โจทก์มีหน้าที่นำสืบเสมอว่าจำเลยกระทำความผิดทางอาญา โจทก์สืบแล้วรับฟังไม่ได้ก็ยกฟ้องเลยไม่ต้องไปสนใจคำโกหกตอแหลอะไรของจำเลยหรือผู้ต้องหาจบเลย นะครับ นะกล่าวหาใครต้องนำสืบให้ได้ นะครับอันนี้การสอนกฎหมายนะครับ ให้ความรู้ทางกฎหมายกันยามค่ำคืนเพราะนั้นก็ดูกันต่อไป นะกรณีไฮโซลูกนัทนั้นใครเป็นคนยิงเขา นะครับนะแต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องเป็นจำเลย ในคดี แพ่ง ซึ่งอาจจะฟ้องต่อศาลแพ่งหรือศาลปกครองก็ได้เขาเรียกว่าเป็นต้นสังกัดหน่วยงานของรัฐก็อาจจะถูกฟ้องว่า นะ เจ้าหน้าที่นะคือตำรวจนะครับปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้ โจทก์ได้รับความเสียหายจากดวงตาดวงตาบอดอะไรว่าไป หน่วยงานของรัฐต้องถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายอันนั้นก็ว่ากันไปครับคือตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะบอกว่า ใคร ถูกหรือผิดไม่มีใครตอบได้ ก็ต้องไปต่อสู้กันรวบรวมพยานหลักฐานไปนะครับ นะนะครับก็ใครจะแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาลก็อย่างที่ผมกราบเรียนว่า รายการทนายคลายทุกข์เป็นรายการกฎหมายเป็นรายการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ศาลจะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะครับเข้าใจนะครับ นะครับนะเป็นรายการตรงไปตรงมาที่ให้ความรู้ทางกฎหมายกับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจะได้ความรู้ทางกฎหมายแบบตรงไปตรงมาก็ก็ไปว่ากันไป <coughs> นะครับ เออนะครับนะก็ดูกันต่อไปนะกรณีของลูกนัท นะไฮโซลูกนัทเนี่ยเป็นอุทาหรณ์สำคัญเลยถ้าตาเขาบอด แล้วถ้าเกิดจากการกระทำของตำรวจโอ้โหได้เรื่องใหญ่ครับดังไปทั่วโลกครับ การ ควบคุมการชุมนุมและการสลายการชุมนุมมันมีสองคำตามกฎหมายควบคุม นะคือดูแลให้มันสงบเรียกว่าควบคุมสลายคือให้เขา หยุดการชุมนุมให้กลับบ้านเรียกว่าสลายมีควบคุมกับสลายภาษากฎหมายอยู่สองคำ นะครับ ตามคำสั่งของตำรวจเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกต้องหลีกเลี่ยงการใช้กำลัง ถ้าใช้ต้องใช้เท่าที่จำเป็นและไม่เกินสมควรแก่เหตุเพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยไปยิงลูกตาเขาเนี่ยตั้งใจหรือเปล่าสมควรไหมเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่นะครับตำรวจต้องอธิบายอธิบายได้ก็หลุดอธิบายไม่ได้ก็คุก นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจที่ไปปราบปรามนะครับไปควบคุมและไปสลายการชุมนุมนั้นก็เสี่ยงคุกตารางทั้งแพ่งทั้งอาญาและวินัยก็ว่ากันไป ส่วนตำรวจชั้นผู้ใหญ่นั้นก็มีออกคำสั่งมาแล้วว่า ให้ผู้ใต้บังคับบัญชานั้น ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงคำสั่งของศาลแพ่ง คือใช้ความระมัดระวังในการควบคุมและสลายการชุมนุมหลีกเลี่ยงการใช้อาวุธกฎการใช้กำลังนั้นก็ให้หลีกเลี่ยง ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลัก นะครับนะ ไม่ใช่คำนึงถึงความปลอดภัยของตำรวจคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนะครับพี่น้องประชาชนครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะนะครับเยอะๆนะเป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายเป็นความรู้ทางกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคดีเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องการเมืองแต่เราพูดกลางๆนะ Facebook เราจะได้แบบดูแล้วมีคุณค่า นะไม่ใช่แบบทิ่มตำแทงอะไร สุดโต่งอะไรไม่ต้องสุดโต่งมีเยอะแยะ เพจ นะครับคนที่ไลฟ์สดแบบสุดโต่งด้านการเมืองไม่ว่าเชียร์รัฐบาลแบบสุดโต่งด่ารัฐบาลแบบสุดโต่งมาเยอะแยะเพจเรา ขอเอาไว้เอาให้ความรู้แบบกลางๆแต่ตอบคำถามทุกคำถาม นะครับเออนะครับ นะครับเนี่ยมีคนบอกอะไรประชาชนถูกยิงนะก็ว่ากันไปยิงยิงหรือไม่ยิงเราไม่ทราบ นะถูกยิงก็ต้องดูกระสุนจริงกระสุนยาง นะพลุตะไลเยอะแยะไปหมดตะกี้ผมดูนะมีทั้งจุดพลุ มีทั้งลูกแก้วหนังสติ๊กกระสุนยาง อะไรแต่อะไรมันเยอะแยะ นะการเกิดเหตุได้เกิดเหตุในเวลากลางคืนยิ่งตอนนี้เป็นไงสามทุ่มไปแล้วเคอร์ฟิวแล้วตอนนี้เราก็เริ่มยุ่งแล้ว นะครับ ใครฝ่าฝืนเคอร์ฟิวก็โทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทตามข้อกำหนดของพลเอกประยุทธ์ก็ว่ากันไป ติดตามกันต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนครับเราคุยกันแบบสบายๆให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชน นะเรื่องไฮโซลูกนัทเป็นเรื่องที่น่าสงสารมาก และเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไฮโซลูกนัทนั้น ตาบอด นะครับจะเป็นเรื่องใหญ่ผมบอกเลยเรื่องใหญ่แล้วมันจะเป็นประเด็นไปถึงต่างประเทศ ไปถึง ยู เอ็น ไปถึงเป็นประเด็นในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่จะเกิดขึ้น ในเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไฮโซลูกนัทหรือที่เรียกว่าสลิ่มกลับใจเนี่ย เกิดตาบอดขึ้นมานี่โอ้โห ฝ่ายค้านต้องหยิบยกเป็นประเด็นแล้วไปเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ว่ามีการใช้กำลังทำร้ายประชาชนมีการพยายามฆ่าประชาชนอะไรต่างๆก็ก็เป็นแนวของฝ่ายค้าน นะเขาต้องเล่นงานแน่นอนเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่มันอ่อนไหว ต่อความรู้สึกของประชาชนก็เป็นหน้าที่ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องรีบไปค้นหาความจริงแต่ผมฟังรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์แล้วไม่ค่อยสบายใจบอกเออนะตรวจสอบแล้วยังตายังไม่บอดหมอยังไม่ยืนยันแต่หายเมื่อไหร่จะไปแจ้งข้อกล่าวหาผมว่าไม่ต้องพูด เขาตาบอดซึ่งอาจจะเกิดจากเจ้าหน้าที่หรือเกิดจากไหนแล้วเนี่ยเราก็ต้องเห็นใจเขา ไม่จำเป็นต้องไปแถลงข่าวบอกว่าหายเมื่อไหร่เดี๋ยวเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาผมว่าไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง ก็คงไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับ ก็ฝากท่าน โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านพลตำรวจตรีปิยะ นะครับก็ฝากครับไม่ต้องพูดนะเพราะว่าอะไร เพราะพูดแล้วมันก็จะมีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านในทางลบโดยเฉพาะคนที่ต่อต้านตำรวจ ท่านก็บอกว่าเออตรวจสอบแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ยืนยันว่า บอดหรือเปล่า ท่านไม่ต้องไปพูดแล้วครับหายเมื่อไหร่เรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะครับอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่ายิ่งพูดไปมันก็ ทำให้คนเกลียดตำรวจมากขึ้น นะครับนะนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยความเคารพ ด้วยความเคารพนะครับเราไม่จำเป็นต้องพูดครับ นะจับผู้ประท้วงวันนี้สามร้อยรายห้าร้อยรายยึดรถวันละสองสามร้อยอะไรต่างๆผมว่าไม่ต้องมาแถลงเราเงียบๆดีกว่ามั้ง นะครับมันไม่ใช่ว่ามาแถลงแล้วผู้ชุมนุมจะกลัวที่ไหนมันไม่มีใครกลัว อ่านะครับ เข้าใจไหมฮะ นะ มันไม่ได้มีใครกลัวไม่ใช่มาแถลงทุกวันทุกวันทุกวันบอกจับเท่านั้นยึดเท่านี้อะไรมันมีคนกลัวที่ไหนไม่มี เพราะฉะนั้นผมว่าไม่ต้องไปแถลงตัวเลขการจับกุมอะไรเงียบๆก็พอแล้ว นะคุยอขอความเห็นใจประชาชนตำรวจจำเป็นต้องรักษาความ สงบ นะเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าที่ต้องทำตามกฎหมายเนื่องจากมีข้อกำหนดห้ามชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไปห้ามมั่วสุมสิบคนขึ้นไป นะผิดพรบโรคติดต่อพรบ รักษาความสะอาดพรบจราจรต้องเห็นใจเข้าใจตำรวจนะครับนะผมว่าพูดอย่างนี้ผมว่าตำรวจดีนะ คนก็รักตำรวจแต่ถ้าบอกว่าจับ ดำเนินคดีทุกตัวบท นะทุกบททุกมาตราโอ้ยนะ ผู้นำประเทศคนหนึ่งเคยกล่าวไว้ดำเนินคดีทุกตัวบททุกมาตรา ใคร fake news ดำเนินคดี ให้ถึงที่สุดรายงานให้ทราบภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โห ตั้งศูนย์ปราบ fake news บิดเบือนใส่ร้าย ข้าราชการหน่วยงานของรัฐทำให้ประชาชนตกอกตกใจหวาดผวาข้อมูลเป็นเท็จเราดำเนินคดี นะ ทุกตัวบททุกมาตราโอ้โหฟังแล้วดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยแต่ปรากฏว่าอะไรไม่มีใครกลัวเลย นะครับอืมนะครับ อันนี้ก็เล่าเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังว่าการแถลงข่าวรัฐบาลบางทีมันอาจจะกลายเป็นการเหมือนยั่วยุ นะคดีพรบคอมคดีความมั่นคงคดีอะไรเยอะแยะไปหมดอะมาตราร้อยสิบสองบ้างอะไรบ้างเยอะแยะไปหมด นะนะครับมีกฎหมายที่จะมาเล่นงานประชาชนเยอะแยะมากจนประชาชนแรกๆก็กลัวพอนานๆเข้ามาโอ้โห ขู่กูมานานแล้ว นะ อะไรก็จับอะไรก็จับเนี่ยเหมือนป้าเป้าเคยบอก นะอะไรก็จับเดี๋ยวจับเดี๋ยวจับอะไรก็จับ พูดคำก็จับสองคำก็จับนะแรกๆประชาชนก็อาจจะกลัวพอนานเข้าไปโอ้โหนะไม่กลัวแล้วประชาชนเริ่มดื้อยาแล้ว แต่ที่แต่ที่ผมกราบเรียนต่อพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ ยุยงไปส่งเสริมให้ท่านทำผิดกฎหมาย แต่ก็อยากจะบอกว่าเรื่องการแถลงข่าวรัฐบาลเนี่ยหรือตำรวจเนี่ยก็พยายามแถลงข่าวแบบซอฟต์ๆนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงเรื่องการจับการค้นการอะไรต่ออะไรมันไม่ต้องอะตะกี้เห็นอะไรอะอ่าอะไรโตโต้หรืออะไรนะวีวอลันเทียเขาเขาไลฟ์สด ก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบไปที่บ้านเขาไปอะไรต่ออะไรต่างๆนะ คือการที่เราแบบคล้ายๆว่าตำรวจเนี่ยลุกเข้าไปที่บ้านเขามากขึ้น นะเขาก็มองว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพเขา นะเหมือนกับแบบจะไปเล่นงานเขาตั้งแต่บ้านเลยไปตรวจไปค้นไปอะไรสกัดนู่นสกัดนี่มันก็ทำให้ ประชาชนเขามองว่า เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือไม่เขาตั้งคำถามนะ เพราะมาตราสามสิบสี่ประชาชนมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบห้าสื่อมวลชนอย่างผมอินฟลูเอนเซอร์ก็มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นและการนำเสนอข่าวภายใต้กรอบจรรยาบรรณของวิชาชีพ คือต้องมีจรรยาบรรณด้วยไม่บิดเบือนไม่ใส่ร้ายนะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เพราะฉะนั้นมันเป็นเสรีภาพไม่ใช่ไปค้นบ้านเขาอะไรต่างอ้างว่ามาจากตำรวจสันติบาลนะครับเนี่ย ไปสะกดรอยเขาบ้างติดเอ่อ จี พี เอส ใต้ท้องรถสะกดรอยนะเหมือนกับคุณช่อพรรณิกาไอ้แบบนี้มันก็จะกลายเป็นการ นะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับนะก็ก็ฝากไว้